สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Good morning ผมโตเกียวสวัสดีครับผม ผมตื่นแล้วครับผม เอาผมหน่อยนี้หน่อย เอาผมหน่อยนี้หน่อย ผมตื่นแล้วครับผม ผมตื่นแล้วผมก็มาปลุกยายล่ะครับ ผมตื่นแล้วผมก็มาปลุกยายครับผม อะหน่อยนี่หน่อย อะหน่อยนี่หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย ผมเป็นเด็กอารมณ์ดีครับ เกียวเป็นเด็กอารมณ์ดีครับ ตื่นขึ้นมาไม่งอแงเลยครับ ตื่นขึ้นมาปลุกยายครับผม อะหน่อยนี่หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย เกียวเกียวครับผม <laughs> บักละ บักละ เอ้ย อะหน่อยหน่อยหน่อย อะหน่อยหน่อยหน่อย หน่อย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  หน่อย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  อะหน่อยนี่หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย คืออยู่ดีแท้ล่ะ หน่อยนี่หน่อย แอนเอ้ย แอนเอ้ย ตื่นได้แล้ว แอนเอ้ย แอนเอ้ย
รู้จักอีกไหม
Morning ครับผม
เอาน้องการไปทำอะไร
Good morning ครับผม เกียวเกียวครับ
เกียวตื่นก่อนหมู่แล้ว
เกียวครับผม ว้าย
เกียว
บักหล่าตื่นแต่เช้าแท้
เกียวมาปลุกยาย ยายป้าป้าแล้ว
บักหล่าตื่นแต่เช้าแท้
เกียวมาปลุก เกียวมาปลุกแล้ว ทุกคนกรุณาลุกนะครับ
บักหล่าตื่นแต่เช้าแท้
เราจะไปเที่ยวแล้วนะคะ
หมอลำน้อย
อย่าสิยิ้ม
หมอลำน้อย
หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย
ฟ้อนให้ยายเบิ่งบ่ลูก เออ บักหล่าฟ้อนให้ยายเบิ่ง
เอ้ย ล่าเนาะ
เออ
สอดแจ้ง
เออ
เขาจ้างสอดแจ้งติลูก
เอาหาว หาว หาวแล้ว หาวแล้ว
หาวแล้วจ้า จะขี้เหล้าเด้อลูก อยู่เบิดบ้าน ทั้งลางแบบว่าเป็นไหเหล้าแตก ย่างลงไป สหายนอนเลี้ยงกัน
เข้าผ้าห่มกับพ่อมาละ
ฮะ
ผ้าห่มกับพ่อ
เอามายังเสือป่าบ่ป้ากระดาษ
บักหล่า บักหล่า
หน่อยนี่นะ
เอาบ่พากันอาบน้ำเลยบ่
บ่มันพากันแต่งส้นุกแล้วก็นอนเอเลดาลา
โอ ย ลุงเจ้าซักแหงบ่บักละโอ้ยพอลุงเจ้า
เอ้
พอลุงเจ้าซักแหงบ่
ย ให้หมดร้านเสย
พอลุงเจ้าซักแหงบ่
หน่อยนี่หน่อยกันนี่หน่อยนี่หน่อย
ไม่ขึ้นเห็นว่าเด้อัน ผมสิอันมานอนนี่ว่าซั่นแกนี่ อันแม่นอนกับหลานเด้อครับว่าซั่น
จัดเจียงค่ะวางไม่สนุกได้เอ้า สหายไปเบิดละตี
ปุ๊บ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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับผมพอแล้วครับผม
สหายไปเบิดละตีสิ
พอแล้วครับผ
เพราะ
ม บ่มันเข้าไปแต่มื้อคืนนี่บ่
แม่น อยากสิไปแล้ว
อีพ่อกับอีแม่ฮอดไสแล้ว
ไม่ได้มีงานไปบุญ
อีพ่อกับอีแม่ฮอดไสแล้วครับผม
ยิ้ม อ่ะยิ้มก่อน ยิ้มก่อนลูก เช้านี้ที่เขาใหญ่เหรอลูกนะ เช้านี้ที่เขาใหญ่เหรอครับผม ใส่หมวกคือ
คุณมองไว้ตีนเพิ่น <laughs> มองไว้ตีนมันอยู่ปลายข้างยายพี่
มีผู้ใดกล้าเหยียบปากกันย้ายเจ้าได้มีเจ้าผู้เดียว
แอนแอนมัน
เอาเมีย เอาเมีย
บักละ บักละ ที่ไว้เท้าบักลาบ่
โตเกียวผู้เดียวได้นี่
ที่ไว้เท้าบักลาคุณแอนมึง
เอ อ
มูมู โอ้ปากรอยเท้าเอาไว้ ปากรอยเท้าเอาไว้บอกบักลาบ่ เอาปากรอยเท้าเอาไว้
อย่าปากบอก ระวังคนสิบีบกันใจได้เจ็บเถอะ
ปากรอยเท้าเอาไว้
เอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด่นผมเฮาละ
อยากย่างแล้ว
ฝากรอยเท้าเอาไว้
อยากย่างเป็นเนาะ
ละน้ำจิ้มหกน้ำจิ้มหก อันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปูดรถไฟ นางเคยเทียบสถานี ลาแล้ว ชั่วชีวิต ไม่อยากมาเจอ สุขเถิดจ้า วันวิวายินดีน้ำเด้อ ความรักเขากับเธอ นางไก่ขันดึกที่เด้อ ขันดึกที่เด้อ
มันอยู่เมา
ให้มันแทง หัวใจแต่น้องคนเดียวแอนบอกเหรอ เดียวแต่เลียว
เยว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 
ช่างเลาะหน้าต่างรถไฟ สาวอุบล
จะมาเบิ่งไปเอ็นค่ะเถอะลูกสวยเหรอ
ลาจากคน ภูเขาเลยโอ้
ตื่นเช้ามาสวยละสิ ใช่ไหม
ป้าแอนทำไมกล้าพูดคำนี้
ก็เห็นมองจังเลยอ่ะ
ตัวอะไรนะหลานวะ
ก็สวยละสิ ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรนะ
ตัวอะไรเนี่ย
ตื่นขึ้นมาตัวอะไรนะ เอ๊ะ ตัวอะไรนะ
นั่นเขียวอีหลีเหรอ
บักหล่า
หน่อยนิดหน่อย กันนิดหน่อย นิดหน่อย
เอาทำฟ้อนฟ้อน ให้มันแทงหัวใจแต่น้องคนเดียว เที่ยวแต่เหลียวส่องลอดหน้าต่างรถไฟ สาวอุบล ลาจากคนละภูเขาหลายใจ ได้ยินเสียงล้อรถไฟ เปิดแหกแดกเดินเข้าไป ต่อหลังเสย
กล้าร้องต่อหลาน คือบ่ยิ้มบ่ยิ้ม
เพิ่นเบิ่งปากเฮานะ คือบ่คืออีแม่ร้องวะ มันบ่คือแม่ร้องบ่พวกเรา
หน้าก็บ่คือไผเนี่ย
มันบ่คืออีแม่ร้องเลยบ่ เออ
บ่ยิ้ม
อีแม่ร้องแนวใด
อะไรล่ะลูก
อีแม่ร้องแนวใด อันไหนนี่หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย เอาหาว อันไหนนี่หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย ไหนนี่หน่อย นี่หน่อย นี่หน่อย เอ้า แอนหายไปไหนอ่ะ แอนหายไปไหนเนาะ แอน แอนหายไปไหนเนาะ จ๊ะเอ๋ อะหน่อย นี่หน่อย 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 อะหน่อย นี่หน่อย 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 อะหน่อย นี่หน่อย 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 จับปูดำ ขยำปู
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ